นี่ครับใส่เหยื่อ เอาให้เป็นพวงเลยนะครับ มันต้องไปเสียดายมัน ใส่เยอะๆกินมันจะได้แรงๆครับ กินแรง น้ำมันกว้าง ต่างจะได้กินมันจะเข้ามา ดึงไม่ขึ้นเลยนะครับดึงไม่ขึ้น เบ็ด บาดมือครับ สู้นะครับดึงออกเลยนะครับ เบรกไว้แล้วไม่อยู่นะครับ น่าจะใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ดึงไม่ขึ้นเลยครับ ดึงมากไม่ได้ครับเพราะสายเล็ก ใส่แค่ สองกิโลนะครับ ดึงไปเลยนะครับ ไม่มาครับ ไม่ยอมเข้านะครับ ไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรือเปล่า ตัวนี้น่าจะเกิน ห้าโลน่าจะเกินนะครับ ดึงออกเลยนะครับ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวจริงๆครับ เบรกแล้วครับเบรกไม่อยู่ครับดึงออกไปปื้ดๆเลยครับ โอ้โห ดึงไม่ขึ้นนะครับ ตัวใหญ่มากครับ นี่กู้ภัยเนี่ย กู้ภัยสุดยอดแล้วไอ้หยีตัวนี้สุดยอดแล้วปังเงียน ดึงมาขึ้นเลย ติดหน้าลอกแล้วไม่ไหวอ่ะ อือหือ ไม่ไหวจริง โอ้ ไม่ขึ้นเลยครับ โอ้ โอ้ ไม่ไหวครับ ใหญ่จัดครับ เออ ดูครับ ใหญ่ไหม นี่ครับดูชัดๆเลย อ้ายเยี่ยม หนักจริงครับใหญ่จริง โอ้โห